พี่คะหนูขอโทษนิดนึงนะคะขาพี่นี่ไปโดนอะไรมาคะ
ไปเหยียบกับระเบิดมาค่ะ
แล้วมันเกิดได้ยังไงอะคะ
ก็ไปหาเก็บผักกันก็ ขาเดินกลับมาบ้านก็มาโดนมาเหยียบกับระเบิดค่ะ
ไปเก็บผักที่ไหนคะ
มันจะเป็นตรงนั้นแหละดินมันจะขาวที่ราบเลยนะ
เหมือนแบบโดยปกติก็มีคนเดินไปทำนู่นทำนี่ไปธุระไปดูผักเก็บผักอยู่แล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ จ้ะจ้ะ
แสดงว่าจุดที่พี่เรียมไปเหยียบระเบิดเนี่ยคือพื้นที่รอบๆหมู่บ้านที่เดินกันอยู่แล้วเหรอคะ
จ้ะค่ะ
แล้วพี่เรียมไม่คิดว่าแถวนั้นมันจะมีระเบิดเหรอคะ
ไม่คิดว่ามันจะมีนะคะ
ทำไมล่ะคะ
ก็ว่ามันทางมันเตียนแล้วว่ามันคงจะไม่มีแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดินกันก็เขาก็เดินกันประจำเขาก็เดินเราก็เดินกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เขาก็ไม่โดนพอเราไปเดินมั่งก็ไปโดนกัน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะไปโดนกันเนาะวันนั้นก็ไปตั้งแต่เช้ามีเงินอยู่40 บาทวันนั้นทิ้งไว้ให้ลูกก็ไป
อืม
ลูก4 คนที่อยู่บ้าน มีแต่ตัวเล็ก
ค่ะ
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 ๆบอกเดี๋ยวแม่ก็กลับแม่ไปไม่นานหรอกลูก
อืม
บ่ายโมงบ่ายสองแม่ก็กลับมาแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ก็พอไปก็ไม่ได้เห็นหน้าลูกเลย เขาส่งไปโรงพยาบาล
อืม ค่ะ
เขาก็บอกขอตัดเสื้อผ้าได้ไหมบอกทำยังไงก็ทำไปเถอะหมอให้แต่ฉันรอดก็เลยบอกเขาอย่างเงี้ย
อืม
หมอเขาบอกฉันจะช่วยเต็มที่ละป้าเขา
ค่ะ อืมอืม เมื่อชีวิตเสียไปเพราะระเบิดเนี่ยค่ะส่งผลกระทบกับชีวิตกับครอบครัวกับลูกยังไงคะ
พูดก็พูดแต่เรื่องยากจนว่างั้นเถอะเนาะไอ้ข้าวจะกินก็ไม่มี
อืม อืม
ไอ้ลูกก็ร้องกินขนมขนมทุกวันลูกเด็กมันก็ไม่รู้เรื่องนะว่าแม่มันไป
ค่ะ
รวยหรือจนว่างั้นเถอะเนาะช่วงนั้นไม่มีเงินจริงๆเงินขาดกระเป๋า
อืม
ทุกวันนี้ล่ะคะพอเราต้องตัดขาค่ะเราจะเดินเหินหรือว่าจะทำงานหรือว่าจะไปไหนมาไหนยังไงคะ
มันก็ไม่คล่องเหมือนสมัยเรามีขาอยู่ทั้งสองขาแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เรียมเล่าว่านะคะหลังจากเสียขาไปแล้วก็ต้องเดินทางไปทำขาเทียมซึ่งในจังหวัดสระแก้วมีอยู่ด้วยกัน2ที่คือโรงพยาบาลอรัญญประเทศและที่บ้านโคกสะแบงค่ะ หากคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะกบนอกกะลาเคยนำเสนอการทำขาเทียมกันไปแล้วครั้งหนึ่งค่ะซึ่งขั้นตอนการทำไม่ง่ายไม่ยากค่ะเพียงแต่ว่าต้องนำผู้พิการทางขามาวัดขนาดความยาวของขาเพื่อหล่อแบบซึ่งแบบนั้นจะมีหน้าตาเหมือนขาจริงๆอย่างที่เห็นแหละค่ะจากนั้นก็ทำการหล่อขาเทียมขึ้นมาตามแบบนั่นแหละค่ะแล้วก็ทดลองใส่เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อขาเทียมนั้นใส่แล้วจะสบาย แต่สิ่งที่แตกต่างไปจากการทำขาเทียมครั้งก่อนนะคะ ก็คือจะสังเกตเห็นว่าช่างที่นี่ใส่ขาเทียมกันทุกคนเลยล่ะค่ะ
พี่โดน ตัว ทุ่นระเบิดเนี่ยที่ไหนยังไงคะ
ก็โดนที่ทำนาครับแต่ก่อนทำนา
ไปทำนา
นาก็ติดคลองกัมพูชา
ค่ะ
ก็มีระเบิดหลงเหลืออยู่มาทำนาแล้วก็เดินออกมา
ค่ะ
ตรวจดูนาก็เลยไปเหยียบกับระเบิดครับ
ค่ะก็เลยกลายเป็นผู้พิการไปด้วย
ครับ
คิดยังไงคะถึงได้มาเป็นช่างแล้วก็มาทำขาเทียมให้กับผู้พิการที่โดนทุ่นระเบิดนะคะ
แต่ก่อน ครับแต่ก่อนผมก็ไปทำที่โรงพยาบาลมันไกลครับผม
อืม
ก็คิดอยากจะ
ค่ะ
ทำขาเทียมอยู่แล้วก็เลยพอดีมาทางมูลนิธิชาติไทยมาก็เลย
อืม อืม
ได้โอกาสก็เลยขอเข้าสมัครเข้าเลย
ถ้าเผื่อขอได้ว่าอยากให้ทำอะไรกับระเบิดเนี่ยค่ะอยากขออะไรคะ
ก็อยากให้เขามาเก็บกู้ให้หมด
อืม
ลูกหลานข้างหลังมันจะได้อยู่กันปลอดภัยว่างั้นเถอะนะ
อืม
อยากให้เก็บกู้ออกให้หมดเพราะไม่อยากให้อยู่ในประเทศไทยครับผม
เราจะออกไปทำมาหากินคือว่าแปลงนี้ยังไม่เสร็จ เราก็ทำไม่ได้เพราะระเบิดมันยังมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเอาไปให้หมด
บทเรียนชีวิตของเหยื่อระเบิดอย่างพี่เรียมนะคะยืนยันให้เราเห็นค่ะว่าพื้นที่แห่งนี้ยังจำเป็นต้องมีหน่วยเก็บกู้และทำลายทุ่นระเบิดต่อไปเพื่อทำหน้าที่กู้ชีวิตพิชิตระเบิดแม้ว่าภารกิจของพวกเขาจะต้องเสี่ยงตายแล้วก็เผชิญกับปัญหาอุปสรรคและความเหนื่อยยากลำบากนานับประการก็ตามค่ะ
คงจะดีไม่น้อยนะคะ หากภาพของพี่เรียมจะเป็นอดีตที่จบลงไปตั้งนานแล้วค่ะ และคงจะดีไม่น้อยนะคะ หากภาพสุดท้ายจะจบลงอย่างสวยงามด้วยการที่เห็นวัตถุระเบิดถูกทำลายอย่างสิ้นซากค่ะ และคงจะดีที่สุดนะคะ หากพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนของประเทศไทยนั้นปลอดจากวัตถุระเบิดทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าน่าจะส่งผลดีต่อเจ้าหน้าที่ที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบรายวัน แล้วก็น่าส่งผลดีต่อคนในท้องที่เองนะคะ ที่จะมีอาชีพมีที่ทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น มีพื้นที่เกษตรกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
และคงจะดีที่สุดนะคะ ต่อประเทศชาติค่ะ เพราะว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศดีขึ้นไม่มากก็น้อยค่ะ เรากอบกู้ระเบิดออกไปหมดแล้วเนี่ยค่ะ เห็นคนมาทำไร่ทำนาได้ปลูกมันสำปะหลังได้เรารู้สึกยังไง
อ๋อดีใจภูมิใจครับว่าได้มาช่วยเหลือตรงนี้ครับ ก็ภูมิใจครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็จะปลูกมันสำปะหลังอ่ะ
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่า มันมีผลิตผลของคนไทยขึ้นมาแล้วพวกผมรู้สึกปลื้มใจได้ผล
สำหรับคุณผู้ชมที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่นะครับเรื่องราวของทุ่นระเบิดก็อาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะครับแต่สำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาดูเหมือนว่าเรื่องของทุ่นระเบิดนั้นน่าจะเป็นปัญหาในอันดับต้นๆเลยนะครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าวันใดนั้นจะได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดทำให้ตัวเองนั้นจะต้องสูญเสียทั้งอวัยวะและก็สูญเสียคนที่ตัวเองรักนะครับดูเหมือนว่าแม้ว่าสงครามนั้นจะผ่านไปหลายปีแล้วแต่ว่าผลพวงของสงครามก็ยังสืบเนื่องมาอย่างยาวนานนะครับและที่สำคัญก็อาจจะสร้างบาดแผลในใจของใครบางคนด้วยนะครับ